คือกายเนี่ยดูกายตามดูรู้ทันกายเนี่ย กายในส่วนของลมหายใจก็อย่างหนึ่ง กายที่เป็นอิริยาบถก็อย่างหนึ่ง กายในส่วนอิริยาบถก็คือยืนเดินนั่งนอน นะตามดูรู้ทันกาย ในขณะยืนในขณะเดินในขณะนั่งในขณะนอน เช่นเวลายืนเวลาเดิน ก็เพียรตั้งสติทำความระลึกรู้ กายที่ยืนที่เดิน เดินไปเดินมาในชีวิตประจำวันก็กำหนดรู้ แต่ว่าใน การเดินไปไหนมาไหนทำการงานบางที ไม่มีสติเพราะว่า รีบร้อนทำ ก็จึงมีการเดินจงกรม จงกรมหมายถึงการก้าวไปอย่างมีสติไม่ได้หมายถึงเดินเป็นวงกลม วิธีการเดินจงกรมก็คือว่า เลือกหาสถานที่เรียบ ที่มันจะไม่ต้องมาสะดุดใจมาคอยระวัง อะไรจะตำเท้าคอยอะไร คือจิตมันจะได้ไม่ไหลไปสมมุติมันจะเมื่อจิตไม่ต้องไประวัง ในเรื่องสมมุติมันก็จะเข้าสู่กระแสปรมัตถ์ ได้แนบเนียนขึ้น เดินที่ต้องเดิน ที่กลับไปกลับมาเพราะว่า ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะต้องคอยระวัง ซ้ายขวาหน้าหลังว่ามีอะไรอย่างไร แต่ที่ที่เราเดินกลับไปกลับมามันเดินจนชำนาญแล้วเนี่ย มันจะไม่ระแวง ไม่ระแวงสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็ตัดสมมุติออกไปได้มาก จิตก็จะได้คงอยู่กับปรมัตถ์ได้มากขึ้น เวลาจะเดินหาที่เรียบ ระยะที่จะเดินกลับไปกลับมาสัก ประมาณ25 ก้าว เพราะถ้าเดินยาวมากเกินไปบางทีมันก็ ฟุ้งเฟ้อเลื่อนลอยไปหมด บางทีสั้นเกินไปมันก็คับแคบไป มันไม่โปร่งใจ ก็ดูพอประมาณสัก25 ก้าว 39แล้ว29เพื่อไม่ให้จิตมันกวัดแกว่งไปหลายอารมณ์ ก็เก็บมือไว้ เพราะจิตมันจะได้ไม่กระจายไปมาก เก็บมือก็หมายถึงมือซ้ายมือขวาจับไว้ทางหน้าหรือทางหลัง เพื่อไม่ให้จิตมันไหลออกไปทางตาไปสมมติบัญญัติมาก ก็ทอดสายตาลงต่ำเสีย ไม่ให้จิตมันเตลิด ก็ต้องไม่เหลียววอกแวก ทอดสายตาลงต่ำสำรวมสติ รู้ตัว คือ ยืนทำสติรู้สึกตัวในท่าทางของกายที่ยืน เรากายที่ยืนเนี่ย มันมีลักษณะท่าทางอย่างไร เอาสติสัมปชัญญะไประลึกรู้กายในท่าทางนั้น ท่าทางของกายที่ยืนกับท่าทางของกายที่เดินที่นั่งที่นอน มันก็ไปคนละอย่างกัน นะ หรือว่ารู้ว่ายืนก็รู้ว่ายืน อย่างนี้ก็เรียกว่ารู้ในความหมาย รู้ในความหมายว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอน หรือว่ารู้ในท่าทาง นะก็เป็นส่วนของสันฐานของกาย เอาสติไปตั้งไว้ ในท่าทางของกายหรือว่า ไปตั้งไว้ที่ว่า ยืนอยู่รู้ตัวว่ายืนอยู่ ทีนี้เวลาเดินเดินก็คือการ ขายก ย่างก้าวไป ก้าวเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายสลับกันไป ก็เอาสติคอยตามรู้ ในการเดิน นะ ในเบื้องแรก ก็รู้ในเป็นการรู้แบบสมมุติไปก่อน สำหรับคนใหม่ๆรู้ในสมมุติก็คือรู้ว่าก้าวไป รู้ว่าเท้าขวาก้าว เท้าซ้ายก้าว การรู้ว่าก้าวก้าวนี้ก็เป็นความหมายอย่างหนึ่ง หรือว่ารู้ ในสันฐาน เวลาก้าวไปเนี่ยก็เอาใจไปรับรู้ ในสันฐานของเท้าของขา คือในใจเนี่ยมันจะเห็นเป็นรูปร่างเป็นสันฐานของขาของเท้า ว่ายกขึ้นก้าวไปเหยียบลง อย่างนี้ เรียกว่าจิตยังอยู่ในสมมุติ ยังเห็นเป็นรูปร่างของขาของเท้าที่ก้าวไป หรือว่าจิต อยู่กับความหมาย ความหมายว่าก้าว หรือว่ารู้ถึงรู้ไปอีกว่า เท้าขวาเท้าซ้าย หรือยิ่งไปกว่านั้น มีการบริกรรม ท่องในใจพูดในใจ เช่นขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ หรือขวาพุทซ้ายโธ อันนี้เรียกว่าเอาบัญญัติเข้ามากำกับให้จิต อยู่กับขาอยู่กับเท้า หรือว่าไม่บริกรรม ก็เอาแค่ความหมายเอาแค่รูปร่างสันฐาน ถ้าเดินอย่างเงี้ยเดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมา เมื่อเราฝึกไปมากขึ้นมากขึ้น ก็พัฒนา ที่จะให้มันเป็นวิปัสสนาได้มากขึ้น การกำหนดอย่างนี้มันยังไม่เป็นวิปัสสนา เพราะว่า อารมณ์ ยังเป็นสมมุติอยู่ สมมุติแห่งความหมายสมมุติแห่งรูปร่างสันฐานสมมุติแห่งชื่อภาษา เดินที่จะให้มันเป็นวิปัสสนาก็คือ สติต้องกำหนดปรมัตถ์ สติกำหนดปรมัตถ์ ปรมัตถ์ที่ปรากฏในขณะเดิน ก็คือเป็นความรู้สึก นะความรู้สึกขณะยกย่างเหยียบไปเนี่ย มันจะมีความรู้สึก ความรู้สึกที่มันไหวมันตึง หรือเวลาเหยียบลงไปมันรู้สึกแข็ง บางทีก็เจ็บ เวลายกมันก็รู้สึกไหว เหยียบบางทีตึงบางทีก็แข็ง มีทั้งตึงทั้งแข็งทั้ง หย่อนทั้งไหวทั้ง เย็นทั้งร้อน ที่ฝ่าเท้าบ้างที่ข้อเท้าบ้างที่น่องที่เข่า ที่ลำตัว โดยที่สุดก็คือทั้งตัว เมื่อเราฝึกเก่งขึ้นเก่งขึ้นมันจะรู้ได้ทั้งตัว โดยไม่เจาะจงว่าจะต้องรู้ที่เท้าแล้ว แต่ใหม่ๆอาจจะฝึกรู้เฉพาะที่ไปก่อน รู้ปรมัตถ์เฉพาะที่ รู้ความรู้สึกของเท้าที่มันตึงมันหย่อนมันไหว ต่อไปก็รู้ทั้งตัวทั่วตัว แล้วก็ ถึงจะเชื่อมโยงไปรู้ถึง ด้านจิตใจไปด้วยเดินจงกรมก็รู้จิตรู้เวทนา เท้าซ้ายก้าวก็รู้เท้าซ้าย แค่นี้ก็สามารถให้จิตมันอยู่ คือให้จิตมันอยู่กับขากับเท้าที่ก้าวไป มันก็ย่อมเป็นสมาธิ จิตเมื่ออยู่กับที่ใดที่หนึ่งมันก็ย่อมเป็นสมาธิ แล้วจึงค่อยพัฒนาในการ เข้าไปรู้ความรู้สึก พอกำหนดรู้ความรู้สึกนี้มันต้องละ สมมุติแหละ ที่เคยดูความหมายเคยดูรูปร่างสันฐานเคยบริกรรมต้องทิ้งไปแหละ เดินรู้ปรมัตถ์จริงๆเนี่ยจะไม่เห็นรูปร่างขา ถ้าสติอยู่กับปรมัตถ์ มันจะอยู่เพียงแค่ความรู้สึกความรู้สึกนั้นไม่มีรูปร่าง ไม่มีความหมายว่าก้าวไปว่าเดิน มีแต่ความรู้สึก แต่ก็คงจะเป็นเรื่อง ยากต่อการที่จะ ให้มีสติอยู่กับปรมัตถ์โดยสุดส่วน เพราะว่าการเดินนี่ มันก็อดที่จะต้องมีสมมุติเข้ามา เพราะว่าไม่ได้อยู่กับที่ ถ้ามีสมมุติเข้ามาก็จะมี บัญญัติ สมมุติเข้ามาสลับ แต่ก็ให้สัมผัสปรมัตถ์ให้มากขึ้นมากขึ้น หรือว่าเวลามานั่ง นั่ง ก็ทำสติระลึกรู้ในท่าทางของกายที่นั่ง หรือรู้ในความหมายว่านั่ง นั่งแล้วก็รู้ตัวว่านั่งเรียกว่ารู้ในความหมาย รู้ความหมายว่านั่ง ว่าขณะนี้ ร่างกายกำลังนั่งอยู่ ซึ่งความหมายก็ต่างจากยืนจากเดิน หรือรู้ในท่าทางในสันฐาน ว่า นั่งแบบเนี้ยขามันพับอยู่แขนพับงอลำตัวอย่างนี้ศีรษะ สันฐานของกาย ท่าทางของกาย คือในจิตใจเนี่ยมันจะต้องมีเป็นมโนภาพ นะ ซึ่งเป็นสมมติบัญญัติ นะอันนี้เราว่า ปฏิบัติในขั้นนี้ยังอยู่ในสมถะเพราะว่าอารมณ์เป็นบัญญัติ อารมณ์เป็น ความหมายบ้างเป็นสันฐานบ้างเป็น หรือจะเรียกชื่อไปก็ได้ นั่ง อาจจะบริกรรม แล้วแต่ที่จะบริกรรม นี่ก็บริกรรมนั่งเป็นรูปรู้เป็นนาม นั่งหนอนั่งหนอนี่ก็เรียกว่าเอาบัญญัติเข้ามาอีก การเห็นรูปนามจริงๆไม่ใช่บริกรรม และเมื่อต่อไปก็พัฒนาในการกำหนด ให้เป็นวิปัสสนา ว่าจะเป็นวิปัสสนาก็คือต้องกำหนดเข้าสู่ปรมัตถ์สติต้องระลึกตรงต่อปรมัตถ์ ก็คือเข้าไปรู้ในความรู้สึก ให้มันหลุดพ้นจากรูปร่างสันฐานจากความหมายออกไป ไปรู้ในความรู้สึกการรู้ความรู้สึกนี่มันก็ ให้ความรู้สึกนั้นมันก็มีต่างๆไปความรู้สึกตึงหย่อนไหวเย็นร้อน อ่อนแข็ง หรือว่าสบายไม่สบายนะ เย็นร้อนอ่อนแข็งเย็นตึงมันหนักเกินไปมันก็ไม่รู้สึกไม่ก็รู้สึกไม่สบาย เริ่มมาขณะที่มันสบาย ความรู้สึกนั้นเนี่ย เป็นปรมัตถ์ ในขั้นนี้ก็พยายามทิ้งสมมุติ ทิ้งรูปร่างสันฐานทิ้งความหมายทิ้งชื่อภาษา ให้อยู่กับความรู้สึก อาจจะเป็นความรู้สึกเฉพาะที่ อย่างเช่นขณะนั่งขณะนี้รู้สึกมันตึงมันแข็ง มันปวดมันเจ็บ ที่ขาที่หลังที่ ให้ความรู้สึกนั้นคือปรมัตถ์ เราปฏิบัติมากขึ้นก็ให้รู้กว้างขวางทั่วถึงไปทั้งตัว มีความรู้สึกได้ทุกส่วนของร่างกาย และก็พัฒนาไปถึงจิตใจ ตั้งกำหนดถึงจิตด้วยนั่งอยู่เนี่ยมันก็มีจิต คือมีตัวรู้อยู่ ก็สติระลึกตัวรู้ความ แล้วก็อาการในตัวรู้ เป็นความรู้สึกชอบไม่ชอบสงบไม่สงบสบาย ไม่สบายก็กำหนด เราเก่งขึ้นก็คือ ให้มันเป็นปกติปฏิบัติ ไม่เจาะจงว่าจะต้องดูตรงนั้นดูตรงนี้ ทำสติเป็นกลางแล้วแต่ว่า อารมณ์อันใดปรากฏก็รู้อันนั้นรู้แล้วก็ปล่อยไปรู้แล้วก็ปล่อยไป อันนี้เมื่อปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปก็จะเก่งขึ้น การปฏิบัติก็จะแยบคายเป็นปกติขึ้น นะใหม่ๆก็ต้อง ว่าไป อย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อนแต่อย่าไปติดอยู่ ต้องปรับ นะต้องปรับขึ้นมานะนี่ก็เป็นแนวทางวิธีทางแห่งการปฏิบัติ แล้วคนถ้าหากว่าคนที่ ฝึกมานานแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องไป บริกรรมเรียกชื่ออยู่หรือว่า ไปดูความหมาย ไปดูรูปร่างสันฐาน หรือไปดูเจาะจงที่ใดที่หนึ่ง ปฏิบัติเขาก็ทำเป็นปกติเลย ทำเป็นปกติรับรู้สภาวธรรม ที่เป็นปรมัตถ์ปรากฏ รู้ตึงหย่อนเย็นร้อนอ่อนแข็งสบายไม่สบายสงบ ไม่สงบคิดนึกปรุงแต่งในจิต โดยการที่จะ คอยสละ สมมุติออกไปให้หมดเลย คงอยู่กับปรมัตถ์เป็นกลางเป็นปกติได้ปัจจุบัน เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่เสมอ นะนี่ก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติ ก็หวังว่า คงจะเป็นที่ พอเข้าใจบ้างแต่อาจจะไม่ชัดเจน เพราะ การจะเข้าใจชัดเจนมันต้องปฏิบัติ ต้องฝึกต้องลงมือปฏิบัติแล้วจึงฟัง ปฏิบัติไปแล้วก็ฟังใหม่ปฏิบัติไปแล้วฟังใหม่มันจึงจะเข้าใจชัดขึ้นเรื่อยๆมันต้องเข้าไปพิสูจน์ก่อนฝึกไปพิสูจน์ไอ้ตอนพิสูจน์มันก็ผิดผิดถูกถูกไปก่อน แต่หมั่นฟังบ่อยๆศึกษาฟังบ่อยๆปฏิบัติบ่อยๆมันก็ค่อยปรับเข้าใจขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่มีใครที่ปฏิบัติปุ๊บปั๊บให้มันเป็นให้มันถูกต้องให้มันได้ ตรงทางมันไม่ได้หรอก ทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติล้มลุกคลุกคลานมา ผิดผิดถูกถูกกันมาทั้งนั้น แม้แต่เข้าใจแจ่มแจ้งแนวทางการปฏิบัติแต่เวลาปฏิบัติจริงๆมันก็ไม่ค่อยตรงทาง รู้แต่ว่า มันทำไม่ได้ นะมันอยู่ที่ ความชำนาญด้วยนะ อยู่ที่ความชำนาญเหมือนกับ คนขับรถ ทางมันเล็กนิดเดียว แล้วคดเคี้ยว ถ้าไม่ชำนาญแล้วมันถลับชนนู่นชนนี่ซ้ายขวาตกถนน นะ ถ้าชำนาญจริงๆถึงจะไปได้ตรงทาง จะชำนาญได้มันก็ต้องฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆ ฝึกไปฟังไปฝึกไปฟังไป ไต่สวนทวนถามให้เข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ผลของการปฏิบัติมันจะเกิดขึ้นอย่างไร นะ ถ้าขั้นสูงสุดนะ ขั้นสูงสุดก็คือการ สิ้นกิเลส กิเลสหมดสิ้นไป ตัดกิเลสหมดสิ้น ที่เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ ในระดับทุกข์ได้สิ้นเชิงไม่ทุกข์แล้วไม่มีความทุกข์ ความทุกข์ทางใจไม่มีเหลือเลยสิ้นไปหมด ก็เหลือทุกข์ทางกายทุกข์ทางกายก็ทุกข์เพียงกายแต่ไม่ถึงเชื่อมมาที่ใจใจจะไม่ทุกข์ อย่างปุถุชนเวลากายเจ็บป่วยใจมันทุกข์ไปด้วย พระอรหันต์จะไม่มีความเศร้าโศกไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีความวุ่นวายใจ ความวุ่นวายใจมันเป็นเรื่องของกิเลส พอท่านสิ้นชีวิตก็เรียกว่าปรินิพพานดับรอบ หมดทุกข์สิ้นเชิง นั่นคือผลสูงสุด แต่นี้ผลรองลงมาก็เป็นอริยบุคคลชั้น ต่ำลงมา ชั้นอนาคามีชั้น สกทาคามีชั้นโสดาบัน นะ อริยบุคคล ก็ตัดกิเลส ไปตามส่วนแต่ยังไม่หมดสิ้น ก็ดับทุกข์ไปมาก ตอนนี้ต่ำลงมาก็คือยังเป็นปุถุชนอยู่ แต่ว่าปฏิบัติวิปัสสนาเป็น ปฏิบัติวิปัสสนาเป็นก็สามารถจะครองใจตัวเอง ให้ มีความสงบระงับจากกิเลส นะ คือยังไม่สามารถ ป้องกันกิเลสไม่ให้เกิดขึ้นได้ กิเลสยังเกิดขึ้นได้แต่ว่า กิเลสไม่สามารถ จะมาบงการ มาทำร้าย บุคคลนั้นให้ ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส มากมายได้ นะก็แค่ว่า ให้เกิด ทุกข์ แต่ไม่มากเกินไปกว่า เหมือนกับผู้ที่ไม่ปฏิบัติไม่ได้ ก็คือว่า เวลาจิตใจมีความทุกข์ด้วยอำนาจของกิเลสโลภโกรธหลง ก็รู้จักที่จะปฏิบัติคือมีสตินั่นแหละเอาสติสัมปชัญญะเข้าไปกำหนดรู้มีความรู้ละวางปล่อยวาง ก็สามารถที่จะควบคุมกิเลสสลายกิเลสเข้าคืนเข้าสู่ความเป็นปกติจิตเข้าสู่ความเป็นปกติได้ แล้วแต่ความชำนาญ คนชำนาญมากก็ ทำได้ไวคนชำนาญน้อย ก็ต้องใช้เวลากันมากขึ้น แต่ก็ยังดี ดีกว่าคนไม่ปฏิบัติเลยทำไม่เป็นก็ โกรธขึ้นมาก็ เต็มที่เลย นะควบคุมอะไรไม่ได้ตั้งสติไม่ถูก ก็จะต้องเดือดร้อนวุ่นวาย ด้วยการไปทำผิด นะอีกมากมาย สรุปแล้วว่าคนที่ปฏิบัติวิปัสสนาเป็นก็ จะอยู่กับโลกนี้ ได้อย่าง สงบสุขขึ้น นะสามารถจะรู้จักปรับผ่อนจิตใจผ่อนคลายในความทุกข์ต่างๆลงไป ทำให้ ชีวิตการงานก็เป็นไปด้วยดี นะนี่คือประโยชน์ ถ้าเราไม่มีกรรมฐานเราปฏิบัติไม่เป็นเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงถ้าเกิด จิตใจเรามันเกิดกิเลสมากๆ กิเลสที่มันมีกำลังมากๆแล้วเนี่ย มันเดือดดาลใจมันฟุ้งมากๆมันวุ่นวายใจมากๆหรือว่ามัน โลภรุนแรงโกรธรุนแรงหลงรุนแรงเนี่ย เราไม่แย่เลย เพราะฉะนั้นกรรมฐานจึงมีความจำเป็น ที่จะ ช่วยเหลือตัวเอง ถ้าเราไม่มีกรรมฐานนี่ก็มัน เราจะวิ่งไปหาให้ใครช่วยก็ไม่มีใครเขาช่วยเราได้ นะ สิ่งเหล่านี้ต้องช่วยตัวเอง ก็คือต้องฝึกให้เป็นฝึกกรรมฐานให้เป็น วันนี้ก็ได้ใช้เวลามาพอสมควรก็ขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านเทอญ